โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วนะครับ ตามที่เคยวันนี้เรียวเกม Attack on Titan Mobile กันนี่อีกแล้วนะครับ และวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทุกคนในการหาเงินไวๆแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้ววันนี้เนี่ยก็คือผมจะแบบอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีเงินใช้เยอะๆครับ ก็คือปกติเนี่ยคือผมจะซื้อตัวละครให้หมดทุกตัวในทุกเกมเลยนะครับ แล้วก็คือเกมนี้เนี่ยก็คือเงินผมก็คือค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ทุกคนซึ่งก็มีวิธีที่แบบผมใช้นะครับ แล้วก็คือได้เงินมาเยอะนะครับ ซึ่งปกติอันดับแรกเนี่ยก็คือเราจะเข้าเกมก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยคือผมจะเล่นแบบธรรมดาเลยก็แล้วกันนะครับ คือวันนี้ก็ไม่ได้ออนไลน์นะครับ ทุกคนก็คือเล่นคนเดียวนะครับ ทุกคนวิธีเนี่ยก็จะมีง่ายๆมากเลยนะครับ ก็คืออันดับแรกให้เราลง mod เอ้ยไม่ใช่ทุกคน ก็คือมันจะมีทั้งแบบวิธีลง mod แล้วก็วิธีแบบเล่นอย่างสุจริตนะครับ ทุกคนก็คือถ้ามันจะแบบมันจะมีสองวิธีใช่ไหมทุกคนแล้วก็อยู่ที่เราเลยครับว่าเราจะเล่นวิธีไหน ถ้าเกิดว่าอยากแบบได้เงินไวๆโดยที่ไม่ทำอะไรนะครับ ก็คือผมใส่คลิปผมใส่ลิงก์ใต้คลิปนี้ให้แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถไปดูได้นะครับ หลังจบคลิปนี้นะครับ เราก็จะแบบได้โหลดเกม Attack on Titan Mobile มาโดยที่แบบเรามีเงินอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็คือแบบซื้ออะไรก็ได้นะครับ ในเกมเงินไม่จำกัดนะเงินไม่จำกัดนะครับ ทุกคนส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นแบบสุจริตแล้วก็คือได้เงินมาแบบโดยที่แบบเราเล่นด้วยตนเองเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนเลยนะครับ ทุกคนซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือง่ายๆมากเลยครับทุกคนอันดับแรกก็คือให้เราไปหาไททันนะครับ แต่ว่าการที่เราจะไปหาไททันเนี่ยคือเราต้องฟันด้วย skill ของเรานะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมฟันไททันไปเนี่ยคือผมได้ตังค์ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนอันนี้คือเป็นประเภทของแบบการฟัน step แอคเคอร์แมนนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยคือทำกันไม่ค่อยได้นะครับ ทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนทำแบบนี้ แล้วก็คือวิธีการได้ตังค์เยอะๆแบบนี้นะครับ ทุกคนซึ่งมันก็ไม่จำเป็นนะครับว่าเราเนี่ยต้องมีตัวละครที่ชื่อว่ารีไวนะครับทุกคนคือต่อให้เราใช้เอเลนเนี่ยในเกมนี้นะครับเราก็จะแบบทำได้ แต่ถ้าถามว่าเรื่องจริงทำได้ไหมแบบใช้ตัวอื่น คือแบบในเรื่องจริงเอเลนไปใช้พลังของรีไวก็ไม่ได้นะครับ ทุกคนมันก็คนละคนกันนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยคือทำได้นะครับ ทุกคน ก็คือให้เราเนี่ยอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกอุปกรณ์ที่แบบช้าสุดในเกมให้ดูก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยคือผมเป็นคนที่แบบมือใหม่แล้วก็คือเพิ่งโหลดเกมมานะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็คือตอนนี้เรามาแล้วนะครับ ผมจะแบบเคลื่อนไหวค่อนข้างช้ามากนะครับ ทุกคนเนื่องจากอุปกรณ์แรกเนี่ยคือมันแบบไม่ค่อยเร็วนะครับ ก็คืออยากจะให้ทุกคนน่ะซื้ออุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ ซึ่งการซื้ออุปกรณ์เนี่ยคือสำคัญมากนะครับ การที่เราจะมีแบบอุปกรณ์ดีๆใช้มันจะทำให้เราฟันไททันได้ดีขึ้น แล้วพอเราฟันดีขึ้นเนี่ยคือเราก็จะแบบมีตังค์ซื้อนะครับ ทุกคนแล้วเราก็จะแบบได้ตังค์มานะครับ เราก็จะได้ตังค์จากการฆ่าไททันนะครับ ทุกคน อันดับแรกเนี่ยก็คือทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนนี้คือผมแทบจะขึ้นไม่ได้เลยครับ ทุกคน พอผมเห็นไททันผมจะฟันเข้าไปทีนึง ทุกคนอันนี้คือผมค่อนข้างจะเก่งแล้วไง ผมก็เลยแบบฟันทีเดียวตายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบยังโหลดไม่ได้หรือแบบยังโหลดแล้วแบบเล่นไม่ได้นานอะไรมาก มันจะฟันไม่ค่อยเข้านะครับ ทุกคนก็ต้องแบบค่อยๆเล่นไปนะครับ ทุกคนส่วนอันนี้เนี่ยเป็นแบบ mod นะครับ คือฟันทีเดียวก็เข้าอยู่แล้วครับทุกคนก็คืออันนี้ค่อนข้างจะโหดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ mod เนี่ยก็คืออย่าลืมไปโหลดดูวิธีการโหลดใน ลิงก์ใต้คลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่ให้ในตัว i ด้วยนะครับทุกคนเอาละครับทีนี้ก็คือผมจะสอนวิธีอีกทีเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งเป็นวิธีที่แบบเล่นโดยที่ไม่โปรนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นวิธีอย่างสุจริตของเรานะครับก็คือแบบไม่ได้โกงอะไรใครนะครับทุกคนซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็คือให้เราแบบทำการหาหาไททันนะครับแต่ว่าคือการที่เราจะหาไททันเนี่ยเราก็ต้องแบบใช้อุปกรณ์ไปและอุปกรณ์แรกในเกมเนี่ยคือมันช้ามากครับทุกคนคือใช้แทบจะไม่ดีเลยครับทุกคนซึ่งเราก็เห็นได้เราก็ต้องแบบแรกๆเนี่ยคือเราก็ต้องใช้ทนเราก็ต้องแบบทนใช้อุปกรณ์นี้ไปก่อนนะครับแล้วพอเราแบบใช้อุปกรณ์นี้จนเราแบบฆ่าไททันได้ถนัดแล้วแล้วเราก็แบบมีตังค์ซื้ออุปกรณ์ต่อไปแล้วทุกคนก็อย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งซื้อเจ้าตัวรีไวล์นะครับคือถ้าเกิดว่าเรามีรีไวล์แต่อุปกรณ์ไม่ดีเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเราเนี่ยต้องมีเจ้าอุปกรณ์ที่ดีๆก่อนซื้อตัวละครนะครับซึ่งมันจำเป็นมากครับทุกคนก็คือแบบเราจะเล่นซื้ออุปกรณ์ทีละขั้นนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์บางอย่างเลยครับทุกคนซึ่งตังค์ผมนี่คือเหลือเฟือโคตรเยอะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยผมจะทำการอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ skill ตัวละครให้ใหม่อีกทีเลยก็แล้วกันนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเคยอธิบายไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพื่อคนดูนะครับทุกคนซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพอผมเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์โหดเนี่ยคือแป๊บเดียวนี่คือมันจะฟันเข้าเลยครับทุกคนแล้วก็คือแต่ละทีที่ฟันเนี่ยคือได้เงินค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับแล้วก็ดูดิครับทุกคน skill มันค่อนข้างจะแรงมากนะครับทุกคน อุปกรณ์ไอ้สีดำเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบดีสุดในเกมแล้วนะครับแล้วก็คือเราจะเห็นได้ว่าเกียร์มันค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือผมจะใช้ใช้อุปกรณ์แบบตัวแรกของเกมให้ดูนะครับคือการที่เราจะใช้อุปกรณ์ตัวแรกเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าแบบมันก็ไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะแบบฆ่าไททันไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราเก่งเนี่ยเราจะฆ่าได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนใช้ skill แอคเคอร์แมนเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้นี่คือลิ้นพันหน่อยนะครับทุกคนคือไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วคือพอเราเล็งเป้าแล้วเนี่ยก็คือให้เราขึ้นสูงๆนะครับแต่ว่านี่ครับทุกคนคือถ้าเกิดว่าเราขึ้นสูงมากเกินไปเราก็จะแบบหลุดจากการเชื่อมต่อนะครับคือเจ้าตัวสายที่แบบมันเป็นตัวฟันไททันมันมีแค่นั้นครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเล็งเป้าใหม่นะครับแล้วก็คือให้เราขึ้นสูงๆนะครับทุกคนแต่อุปกรณ์นี้มันใช้ไม่ค่อยดีไงทุกคนมันก็เลยไปได้แบบไม่ค่อยห่างแล้วก็ฟันเข้าไปครับทุกคนผมว่าระยะนี้มันน่าจะแบบพอฟันได้นะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนเมื่อกี้คือผมฟันพลาดนะครับทีนี้ก็คือเราเห็นใกล้ๆแล้วก็คือให้เราขึ้นสูงๆแล้วก็ฟันลงมาตรงคอท้ายทอยนะครับทุกคนก็คือใส่เข้าไปมันก็จะมีแสงอยู่รอบๆดาบนะครับทุกคนซึ่งมันเป็นวิธีการใช้ skill แอคเคอร์แมนนะครับแล้วก็ใครที่รู้วิธีการใช้ skill แอคเคอร์แมนอยู่แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคนอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่แบบคอยดูคลิปเก่าๆของผมนะครับทุกคนและรู้สึกว่าตอนนี้นี่คือผมพูดเปลี่ยนเรื่องไปแบบเต็มๆเลยครับทุกคนเมื่อกี้คือกำลังจะถามอยู่เลยว่าใครที่แบบมี skill อยู่แล้วเนี่ยคืออยากจะให้ฝากเม้นต์มานะครับว่าคือแบบเคยแบบดูคลิปเก่าของผมมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมพูดเรื่องอะไรอ่ะทุกคนผมพูดเรื่องอะไรผมงงไปหมดแล้วทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนตอนนี้คือข้างหน้าผมมีไททันอยู่สองตัวนะครับแล้วอุปกรณ์ของผมทุกคนจะเห็นได้ว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่กากที่สุดในเกมแต่ก็ผมก็ฆ่าพวกมันไปแล้วอย่างสวยงามนะครับทุกคนแล้วแต่ละคนเล่นแบบเอเกม Attack on Titan Mobile แบบไหนอะครับทุกคนคือมันจะมีแบบ mod แบบธรรมดาครับทุกคน ใครเล่นอันไหนบ้างก็เม้นกันมาด้วยนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถึงวันนี้นะครับทุกคนก็คือต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับแล้วก็คือผมอยากจะถามว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้คือสถานการณ์โควิดครับทุกคนคือแต่ละคนก็แบบอยู่บ้านแบบใครเรียนออนไลน์บ้างก็ฝากเม้นมาด้วยนะครับทีนี้ก็คือสอนไปแล้วนะครับกับคลิปสอนใช้อุปกรณ์นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแบบเล่นออนไลน์กับคนดูนะครับเนื่องจากคลิปนี้เนี่ยคือไม่ค่อยว่างนะครับช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้ทำคลิปแน่ทุกคนก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลานะครับเนื่องจากผมก็ติดงานออนไลน์เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็คือใครแบบงานเยอะอะไรก็ฝากเม้นต์มาด้วยนะครับแล้วก็คือคุยกันในเม้นต์ได้นะครับทุกคนแล้วก็คือทุกคนดูดิครับทุกคนคือ ถ้าเกิดว่าทีแรกเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่แบบช้าสุดในเกมเนี่ยคือมันจะใช้ทั้งไม่ดีแล้วก็คือแบบมันจะฟันช้าแต่พอเราแบบเริ่มใช้ถนัดแล้วเราก็จะแบบคือในเมื่อแบบเราใช้อุปกรณ์แรกมาจนแบบเราฝึกมานานแล้วอะทุกคนแล้วพอเราแบบใช้อุปกรณ์โหดคือมันจะลื่นไปเลยเว้ยทุกคนคือผมเคยลองแบบทดสอบแล้วนะครับแต่ไว้ live stream นะครับทุกคนใครอยากให้ผม live stream บ้างคือผมจะไว้แบบ live stream แล้วแบบฝึกให้คนดูดูนะครับว่าแบบการฟันไททันแบบเฟี้ยวๆเป็นยังไงนะครับแต่ช่วงนี้นี่คือไม่น่าจะได้ live stream หรอกครับเนื่องจากไม่ค่อยว่างมากเลยนะครับทุกคนคือไม่ค่อยว่างจริงๆนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มาทีนี้ก็คือข้างหน้าผมมีไททันอยู่อีกเหลือตัวเดียวนะครับทุกคนซึ่งผมจะฟันมันให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งพอแบบผมใช้อุปกรณ์นี้แล้วเนี่ยมันจะแบบเล่นแรงมากเลยครับทุกคนแล้วก็ skill แอคเคอร์แมนของอุปกรณ์นี้มันจะติดบ่อยมากครับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ก็คือแบบรู้สึกว่ามันจะมีไททันหน้ายิ้มอยู่หลายตัวมากเลยนะครับทุกคนแถวนี้นะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีไททันอีกแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปฟันให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ใครคิดว่า step การฆ่าไททันของผมสวยหรือแบบฟันเท่เนี่ยก็ฝากเม้นต์มาด้วยนะครับทุกคนแล้วก็คนที่เม้นต์แรกเนี่ยผมอยากจะให้เม้นต์แรกเฟี้ยวๆนะครับก็คือแบบพิมพ์ว่าเม้นต์แรกธรรมดาไปมันแบบเฉยไปอะครับทุกคนผมอยากจะให้แบบคนเม้นต์ว่าเม้นต์แรกแบบคนจริงนะครับทุกคนก็คือดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็ใครที่แบบดูคลิปให้จบแล้วแล้วก็เม้นต์มาว่าเม้นต์แรกเนี่ยก็อยากจะให้พิมพ์ว่าเม้นต์แรกแบบดูคลิปจบแล้วนะครับเอาแบบตามจริงๆเลยนะครับและพี่ก็จะปักหมุดให้เลยนะครับปักหมุดคืออะไรก็คือแบบเหมือนเจ้าตัวแบบเอาให้คอมเมนต์ของคนนั้นอยู่บนสุดของคลิปนะครับก็เป็นยังไงครับทุกคนใครที่ดูคลิปจนจบแล้วก็เม้นว่าเม้นแรกแบบดูคลิปจบอันนั้นจะเป็นเม้นแรกของจริงนะครับทุกคนมันจะดูเฟี้ยวครับทุกคนแล้วก็พี่จะปักหมุดแบบเอาให้เป็นคอมเมนต์ที่ขึ้นสูงสุดในคลิปเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนรู้สึกว่าตอนที่ผมเริ่มตาไปเนี่ยตังของผมจะประมาณสามร้อยล้านแล้วครับแต่ว่าตอนนี้คือสี่ร้อยล้านไปแล้วครับทุกคนแป๊บเดียวนี่คือตังเพิ่มไวมากครับทุกคน step ของผมนะครับแต่ว่าพูดไปง่ายๆคืออันนี้ก็ mod เหมือนกันนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเล่นแบบธรรมดาเนี่ยตังมันจะได้มาแบบไม่ค่อยเยอะเท่านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากคือตังเราก็จะไม่ได้ใช้แล้วครับหลังจากที่เราซื้อแบบรีไวอาร์มินมิคาสาไปแล้วก็อุปกรณ์ทุกเครื่องเนี่ยเราก็จะแบบตังเหลือเฟือครับทุกคนไม่ได้ใช้ครับทุกคนเกมนี้นะครับแล้วก็คือถ้าเกิดว่าเกมนี้มีไททันตัวใหม่อะไรมาเนี่ยผมก็จะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับ skin ให้ทุกคนผมติดบ้านไททันตัวนี้มันมาทำอะไรแถวนี้ครับทุกคนมันน่าจะไปอยู่แบบข้างนอกบ้านอะไรมันจะมาติดแอบอะไรผมอยู่ข้างในเนี่ยครับทุกคนก็ตกใจนะครับส่วนตัวนี้ดูดิทุกคนมันวิ่งเพ่นพ่านอะไรของมันวะทุกคน ก็ฟันเข้าไปเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่คิดว่าผมอันนี้เนี่ยชื่อใหม่ของผมนะครับทุกคนก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่าชื่อนี้เป็นชื่อของผมในเกมนะครับหลังจากนี้คือทุกรอบที่แบบผมเล่นออนไลน์กับคนดูผมจะใช้ชื่อนี้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปแบบเล่นกับคนดูอีกทีด้วยเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือฟันไปเลยครับทุกคนนี่ฟันแล้วอย่างเท่นะครับจังหวะนี้แล้วก็รู้สึกติดบั๊กบ้านเล็กน้อยนะครับทุกคนแล้วก็จำได้จากคำว่าบั๊กนะครับทุกคนเกม Attack on Titan Mobile เราเนี่ยคือมีบั๊กใหม่มานะครับซึ่งเป็นบั๊กที่ค่อนข้างจะเท่ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอันดับแรกเนี่ยคือให้เราเลือกตัวม้านะครับทุกคนแล้วก็คือแบบพอเรากลับไปยืนเหมือนเดิมก็แบบยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทีนี้เราจะกดปุ่มกระโดดกับม้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับทุกคนนี่ม้ากระโดดม้ากระโดดมันจะแบบมันจะมันจะโดดขึ้นไปสูงๆได้ครับทุกคนซึ่งในคลิปที่แล้วผมขึ้นโคตรสูงครับทุกคนแต่ว่าช่วงนี้นี่คือแบบกำลังจะฝึกทำอยู่นะครับทุกคนซึ่งบั๊กนี้มันก็ทำค่อนข้างจะยากนะครับทุกคนนี่นี่นี่ผมมาได้ค่อนข้างสูงแล้วครับทุกคนแต่คลิปที่แล้วคือทุกคนลองดูจนจบสิครับคือผมทำได้โคตรสูงอ่ะทุกคนคือมันขึ้นฟ้าแบบขึ้นสูงไปเลยครับทุกคนแล้วก็คือแล้วก็คือใครที่แบบเคยโดดสูงกว่าผมก็ฝากเม้นต์มาด้วยนะครับทุกคน ผมก็จะเป็นคนที่แบบพูดค่อนข้างจะเพราะนะครับทุกคนแล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปของเกมอะไรก็เม้นต์กันมาด้วยนะครับคือผมจะรับฟังความคิดเห็นหมดทุกคนนะครับแล้วก็บางทีแบบถ้าเกิดว่าเม้นต์คนไหนแบบพี่ไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษด้วยนะครับคือบางทีอาจจะไม่เห็นนะครับทุกคนแต่ผมก็จะแบบทยอยตอบเม้นต์ทุกคนนะครับเนื่องจากผมเป็นคนที่แบบชอบคนดูแล้วก็คือให้ความสำคัญกับคนดูมากนะครับทุกคนก็คือไม่หยิ่งนะครับทุกคนภาษาง่ายๆนะครับทุกคนมาทีนี้ก็คือจะไปฟันไททันข้างหน้าอีกสามตัวนะครับทุกคนแล้วก็ไหนๆเรามากันแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาให้แบบถึงขั้นไททันหญิงเลยว่าละกันนะครับที่เหลือก็คือเล่นไปชิวๆนะครับทุกคนผมจะแบบฟันไททันรัวๆแล้วก็คุยไปนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือตายไปหลายตัวแล้วนะครับแล้วก็คือด่านที่เจ็ดเหลืออีกสามตัวนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปหาเลยก็ละกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยคือมันยังไงมันก็เสร็จผมอยู่แล้วเพราะผมมาคนเดียวครับทุกคนแล้วก็ทุกทุกคนทุกคนเมื่อกี้เหลือไททันอีกสองตัวไม่ใช่เหรอทุกคนแล้วมันมันตายไปได้ไงอะครับทุกคนคือทีแรกเมื่อกี้มันเหลือไททันอยู่สองตัวนะ ผมน่าจะจำได้มันเหลืออยู่สองตัวแล้วอยู่ดีๆมันตายไปหนึ่งตัวครับทุกคนหรือว่ามีผีเข้ามาช่วยผมฟันไททันป้าเนี่ยทุกคนตอนนี้คือรู้สึกเริ่มกลัวขึ้นมายังไงไม่รู้นะครับทุกคนเมื่อกี้คือมันเหลือไททันอยู่ตัวเดียวคือไม่ใช่ดิทุกคนมันเหลืออยู่สองตัวนะครับถ้าที่ผมจำได้นะแล้วอยู่ดีๆคือมันก็แบบเปลี่ยนเป็นหนึ่งอ่ะเหมือนมีคนมาช่วยผมฟันแต่ว่านี้คือโหมดคนเดียวนะครับทุกคนรู้สึกว่าคนดูจะคิดถึงผมมากเลยครับทุกคนจังหวะเนี้ยครับทุกคน มาทีนี้ก็คือขึ้นด่านที่แปดแล้วนะครับด่านที่แปดก็จะมีไททันอยู่แปดตัวนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแบบใช้ skill แอคเคอร์แมนให้ดูหรือไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนผมจะแบบตอนเจอกับเจ้าตัวแอนนี่เนี่ยผมจะแบบใช้อุปกรณ์ตัวแรกของเกมเลยก็แล้วกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะโดนแอนนี่เหยียบเละสักขนาดไหนนะครับทุกคนแต่ก็ยังไงเราก็จะทำนะครับทุกคนคือ จริงๆก็อยากจะบอกอย่าหาทำครับทุกคนคือมันมันค่อนข้างจะยากนะครับ การที่เราจะเจอกับเจ้าตัวไททันบอสแล้วคือแบบใช้อุปกรณ์ที่มันกากๆอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าไปทำนะครับ เนื่องจากโดนเหยียบตายพอดีครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ด้วยประสบการณ์อันสูงของผม แล้วก็อันนี้เป็นแบบ mod นะครับ ทุกคนผมก็เลยจะแบบทำให้ทุกคนดูนะครับ และผมว่าผมต้องทำได้อยู่แล้วอะทุกคนว่าปะ ก็ใครคิดว่าทำได้ก็เม้นมาตอนนี้เลยครับทุกคนระหว่างที่ดูเนี่ยครับทุกคนเม้นมาเลยครับว่าผมต้องทำได้นะครับ ทุกคนทีนี้เราก็ดูต่อเลยนะครับ แล้วก็ผมฟันไททันไปเนี่ยคือผมไม่ได้ดูเลือดตัวเองเลยเว้ยทุกคน คือผมจะตายแล้วว่ะ ผมยังไม่ทันสังเกตเลือดตัวเองเลยมันลดตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุกคน ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนเราไม่สนเลือดนะครับ เป็นผมนี่คือผมจะสู้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็คือสู้ไม่ถอยนะครับ เป็นผมเนี่ยคือสไตล์ผมเลยนะครับ คือฟันไม่ดูเลือดตัวเองนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยคือผมนั่งเล่นเกม Free Fire อยู่แล้วทีนี้ผมก็คือแบบฟันอย่างไม่ดูเลือดเลยนะครับ จนแบบผมตายอะครับ ทุกคน แล้วก็คือรอบที่แล้วก็คือผมเคยเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรมาก่อนนะครับ ก็คือแบบรู้สึกตกใจนะครับ ที่แบบมีตัวสัตว์ประหลาดในเกมนั้นมานะครับ แล้วก็คือการที่ผมได้เจอแล้วก็คือมันฟันค่อนข้างจะยากอยู่นะครับ แต่ว่าเกมดาบพิฆาตอสูรกับไททันเนี่ยคือคล้ายกันนะครับ เนื่องจากคือคนทำเป็นคนเดียวกันนะครับ จะเป็นแบบเกม fan-made นะครับ ซึ่งสองเกมนี้เนี่ยคือคนทำจะเป็นคนเดียวกันนะครับ ทุกคน มาทีนี้ก็คือเราฟันไททันไปอีกตัวแล้วนะครับ แล้วก็คือด่านนี้เหลืออีกคนเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นไททันตัวเดียวนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปดู เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ยังเหลือตัวเดียวอยู่เลยนี่ แล้วใครเป็นคนฆ่ามันล่ะครับ ทุกคนแล้วมันก็ขึ้นด่านต่อไปแล้ว ตอนนี้นี่คือรู้สึกว่าผีหลอกอีกแล้วครับ ทุกคนจังหวะนี้นี่คือสเต็ป Free Fire เลยมีผีหลอกอีกแล้วครับ ทุกคนเกมนี้ก็มีผีว่ะทุกคน เฮ้ยทุกคน อยู่ดีๆนี่คือมันแบบมีไททันตายไปเลยทุกคนเหมือนมีใครไม่รู้ช่วยผม ซึ่งทั้งๆที่นี่เป็นด่านออนไลน์ครับทุกคนตอนนี้คืองงไปหมดแล้วนะครับ ทุกคนใครรู้เหตุผลบ้างก็ฝากเม้นมานะครับ ทุกคนซึ่งเกมธรรมดามันจะมีผีได้ไงทุกคนมันก็ค่อนข้างจะน่างงอยู่เหมือนกันนะครับ ทุกคนซึ่งข้างหน้ามีไททันกองกันเต็มเลยครับ ทุกคนซึ่งรู้สึกว่ามันน่าจะประชุมกันอยู่นะครับ ประชุมว่ามีคนชื่อออนิจานตัวตึงแบบมาแล้วคือฆ่าไททันเป็น <laughs> ฆ่าไททันเป็นหมู่อะครับ ทุกคนตอนนี้นี่คือผมได้เงินเพิ่มอีกสามล้านสี่ล้านแล้วครับ ทุกคนจังหวะนี้ผมได้เงินเพิ่มมาอีกสี่ล้านแล้วครับ ทุกคนแล้วผมก็คือสู้ไม่ดูเลือดอีกทีแล้วนะครับ จังหวะนี้แล้วก็นะครับรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยแบบ mod นะครับคือการที่เราจะฟันไททันเนี่ยเลือดเราจะแบบมันจะไม่ขึ้นสัญลักษณ์เลือดลดอะทุกคนแล้วเราก็จะแบบสู้ไปแล้วเลือดลดโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตกใจอยู่นะครับ ทุกคนคือเราจะแบบตายไม่รู้ตัวเราจะตายเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมงงอยู่ที่ผมงงอยู่ตอนนี้เนี่ยคือไอตัวคนที่มันมาช่วยผมครับทุกคนคือมันมาได้ไงทุกคน ตอนนี้นะครับด่านที่เก้าจะจบแล้วนะครับ แล้วก็คือพอถึงด่านของแอนนี่เนี่ยผมจะทำการปิดอุปกรณ์ไปเลยนะครับ แล้วก็คือจะใช้อุปกรณ์ธรรมดาสุดนะครับ แล้วก็จะพิสูจน์ให้ดูนะครับ ว่าผมทำได้นะครับ ทุกคน ซึ่งตอนนี้อันดับแรกเนี่ยก็คือเราต้องฟันไอ้ลูกน้องของไททันแอนนี่ไปก่อนนะครับสิบตัวนี้นะครับทุกคนจะเป็นเก้าตัวหรือสิบตัวเนี่ยแหละครับทุกคนพอเราฟันพวกนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้เจอกับเจ้าตัวไททันแอนนี่เลยครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยคือมันต้องเสร็จผมอย่างแน่นอนเนื่องจากผมลงเดี่ยวครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวคราวต่อไปจะเสร็จน้องๆเนี่ยแหละครับทุกคนเพราะผมจะลงแบบเล่นเล่นแบบสร้างห้องออนไลน์นะครับทุกคนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยคืออยากจะแบบทำคลิปเดี่ยวบ้างครับทุกคนเนื่องจากไม่ค่อยได้ทำนานแล้วทุกคนแต่ก็ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยทำแบบคลิปเล่นออนไลน์หรือเล่นกับคนดูผมจะทำการโพสต์ตรงช่องชุมชนนะครับทุกคนก็คือเราไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าข้างหน้าผมมีไททันอยู่อีก สามสี่ ตัวนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเปิดเกียร์ที่แบบค่อนข้างแรงอยู่นะครับทุกคนแล้วก็คือฟันแบบฟันทีคอหายแล้วก็รู้สึกว่าทั้งคลิปนี้เนี่ยผมยังไม่ได้แปลงร่างเลยอะทุกคน จังหวะนี้คือผมจะบอกว่าทั้งคลิปนี้ผมยังไม่ได้แปลงร่างเป็นไททันเลยก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนไหนๆอยากจะแปลงร่างแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมจะแปลงร่างเป็นไททันเอเลนแล้วต่อยกับไททันแอนนี่ครับทุกคนเอาให้มันเหมือนแบบอนิเมะจริงไปเลยอะทุกคนเคยดูป่ะทุกคน ก็คือคลิปหน้านะครับผมตกลงแล้วว่าผมจะแบบแปลงร่างเป็นเจ้าตัวไททันเอเลนนะครับแล้วก็ไปต่อยกับไททันแอนนี่นะครับส่วนคลิปต่อจากนั้นเนี่ยคือผมจะแบบลงเล่นเป็นแบบออนไลน์แล้วก็คือเล่นกับคนดูแล้วก็จะพยายามต่อยกับไททันก่อนนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะแบบได้ฆ่าไหมครับทุกคนเนื่องจากคือไททันก่อนเนี่ยมันมาปุ๊บนี่คือจะมีแต่คนตามไปหาจนแบบไททันก่อนมันตายครับทุกคนก็คือไม่ค่อยได้เจอไททันก่อบ่อยนะครับเนื่องจากคือคนดูชอบฆ่าไททันก่อครับทุกคนแล้วก็ไม่ให้พี่ฟันก็รู้สึกค่อนข้างจะโอเคนะครับทุกคนก็คือเราแบบเห็นไททันตรงไหนเราควรฟันเลยนะครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าอีกตัวตายแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ก็คือรอไททันหญิงได้นะครับทุกคนแต่ผมจะขอทำการปิด close อุปกรณ์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมทำการปิดอุปกรณ์แล้วครับทุกคน ซึ่งการเคลื่อนไหวก็จะแบบชักช้าลงไปในระดับหนึ่งเลยครับทุกคนแล้วก็คือมันแบบเคลื่อนไหวค่อนข้างจะช้ามากและคือผมจะขึ้นบ้านได้ไหมนี่ทุกคนมันขึ้นบ้านแบบค่อนข้างจะยากมากเลยครับทุกคนแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราเราแบบเล่นอุปกรณ์นี้เป็นเนี่ยมันก็เล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าคือการที่จะแข่งแล้วไปเนี่ยมันจะไปโคตรช้าครับทุกคนเนี่ยครับทุกคนคือมันจะใช้บูทมันจะใช้ไม่ค่อยดีนะครับทุกคนเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาด้วยความเร็วสูงมากทุกคนผมขอตั้งหลักก่อนแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยมันเหยียบผมทุกคนมันเหยียบผมตายครับทุกคนโอ้โหเมื่อกี้นี่คือโดนเจ้าแอนนี่เหยียบผมตายแล้วคือมันมารวดเร็วมากเลยนะครับทุกคนซึ่งปกติเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราใช้แบบเจ้าตัวอุปกรณ์ธรรมดามาปุ๊บมันต้องตายคาอุปกรณ์ผมเลยนะครับแต่ว่านี้นี่คือมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบอุปกรณ์แรกของเกมไงแล้วมันคือค่อนข้างจะช้านะครับทีนี้เราจะหากันก่อนนะครับว่าแอนนี่มันหนีไปไหนอะครับทุกคนตอนนี้นี่คือรู้สึกว่าแอนนี่จะเล่นซ่อนแอบกับผมนะครับทุกคนคือแอนนี่หายทุกคนแอนนี่หายครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอทำการหาแอนนี่สักครู่หนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าผมหาแอนนี่ไม่เจอว่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์แบบเดิมแป๊บนึงนะครับทุกคนแล้วผมจะทำการแบบขึ้นไปบนบ้านสูงๆเพื่อหาแอนนี่นะครับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคือเกิดการหลอนนิดนึงของเครื่องนะครับทุกคนมันก็เลยแบบทำให้ติดบั๊กบ้านนิดหน่อยนะครับแต่ว่านี้เนี่ยเป็นการลงแบบโซโล่นะครับผมเจอแอนนี่อีกแล้วครับทุกคนทีนี้ผมจะกลับเป็นอุปกรณ์เดิมก่อนเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ระหว่างที่ผมจะกลับผมตายอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห นี่มาแล้วทุกครับทุกคน มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วผมจะฟันเลยก็แล้วกันนี่ฟันเข้าไปสินี่ฟันตายตายตายนี่คอกลางคอเลยครับทุกคน นี่แล้วก็จะเหยียบศพของแอนนี่ให้ทุกคนไททันผมจมดิน ทีแรกผมกะว่าผมจะแปลงร่างเป็นไททันเอเลนแล้วก็เหยียบศพแอนนี่แต่ไม่ทันแล้วครับ ทุกคนก็คือจบไปแล้วนะครับ ก็คือจบไปแล้วนะครับกับคลิปสอนหาเงินไวๆแล้วก็คือเจอกับไททันแอนนี่อีกรอบแบบโซโล่นะครับหวังว่าคลิปหน้าทุกคนจะมาเล่นกับผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คือฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนคนที่กดติดตามแล้วก็คือคุณไม่ใช่ผู้ติดตามอย่างเดียวนะครับคุณเป็นครอบครัวของผมครับทุกคนมาสำหรับคลิปนี้ก็คือเราต้องไปนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับเอาละไปละบ๊ายบาย